ค่ะรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนค่ะที่บริเวณสถานที่รับรอง
และมีการหักค่าใช้จ่าย รายได้ที่เกิดขึ้นมีการ
รับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและโครงการก่อสร้างรวมเวลา สิบ วัน สิบ คืน
แสงสีเสียงที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็ที่ลานแสดงสวนสนุก
การทั้งหลายครับจัดรูปแบบการออกร้านมาถึงเรื่องการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะพบกับกระทรวงต่างๆนะคะเห็นว่าทางด้านของการ
มิตรภาพนะครับ สงครามเนี่ยเป็นเรื่องของความ
สงครามน้องมันก็เห็นถึงความโหดร้ายของสงคราม เอ่อเราเนี่ยจากเมื่อกี้เป็นแค่น้ำจิ้ม นะฮะเป็นแค่น้ำจิ้ม
แสดงแล้วค่ะความร่วมมือที่เราได้รับจากทาง
ลูกน้องของท่านเฝ้าจับตาดูแลทุกครั้งครับเมื่อมีงานมักจะมีมิจฉาได้ที่สำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีที่ศาลากลางใช้หมายเลขครับ แล้วสำหรับพี่น้องที่จะมาเป็นหมู่คณะเช่นนักเรียนพิเศษให้ในราคาถูกลงกว่านั้นอีกนะครับท่านสามารถติดต่อไปเรื่องของ ความพร้อมในด้านการพัฒนาจะมี
ขออนุญาตเรียนย้ำนะคะในวันที่หก